สวยต้องสวยเพียง
พอกลางคืนนางยักษ์ได้ฝันร้ายนางจึงกรี๊ดออกมา
น้องเป็นอะไร
ข้าฝันร้าย
ฝันว่า
มีเทวดาองค์หนึ่งมาควักลูกตาข้า
เดี๋ยวข้าทำนายฝัน
จ๋าแม่จ๋า
แล้วแม่ก็กลับมาลูก
งั้นข้าลา
ใครมีเรื่องให้ข้าช่วยก็มาได้เลย
นางยักษ์มันจะมาจับข้านั่นไงนางยักษ์
ท่านพี่กลับไปกับน้องเถิด
ไม่ข้าไม่กลับ น้องเป็นยักษ์ พี่เป็นมนุษย์ เราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
ถึงน้องจะเป็นยักษ์แต่น้องก็รักพี่สุดหัวใจนะ
เจ้าจงกลับไปบำเพ็ญศีลเถิด
ไม่ต้องมายุ่ง ไอ้ฤาษีเท่าเรื่องของผัวเมีย
งั้นข้าจะไม่เตไม่เมตตาเจ้าแล้วนะ ข้าจะเสกทรายใส่เจ้า
ที่มัธยมเป็นการแสดงที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ